ชาวเน็ตถกกันสนั่นโจทย์คณิตศาสตร์ใครผิดใครถูกครูหรือนักเรียนเศร้าใจการศึกษาไทย ข่าวเด่นออนไลน์นะคะวันนี้ชาวเน็ตถกเถียงกันสนั่นค่ะถึงโจทย์คณิตศาสตร์จำนวนของต้นพริกแตงร้านนะคะตกลงใครผิดใครถูกถึงขั้นต้องเขียนสมการหาคำตอบพร้อมเศร้าใจการศึกษาไทย โดยโจทย์ถามว่าคุณปลูกต้นกระเพรา3ต้นปลูกพริกมากกว่ากระเพรา13ต้นคุณปลูกพริกกี่ต้นซึ่งนักเรียนได้ตอบว่า13บวก3เท่ากับ16ต้นแต่คุณครูบอกว่าผิดพร้อมเฉลยว่าคำตอบคือ10ต้น ข้อถัดมาโจทย์ถามว่าใบบัวมีแตงกวา17ผลมีแตงร้านมากกว่าแตงกวา2ผลใบบัวมีแตงร้านกี่ผลซึ่งนักเรียนได้ตอบว่า17บวก2เท่ากับ19ผลคุณครูได้เฉลยว่าผิดเช่นกันคำตอบคือ15ผล ชาวเน็ตถกเถียงกันสนั่นส่วนใหญ่มองว่าคำตอบของนักเรียนนั้นถูกต้องแล้วเพราะมันคือสมการของการบวกเลขเหตุใดคุณครูถึงได้เฉลยว่าผิดแต่มีบางส่วนก็แย้งมาว่าคุณครูต่างหากที่เป็นฝ่ายถูกนักเรียนคิดเลขผิดทำเอางงกันไปตามๆกัน ต่อมามีชาวเน็ตได้ลองเสนอวิธีการคิดแบบต่างๆทั้งวาดภาพและก็สมการเพื่อให้เข้าใจโจทย์ได้มากขึ้นซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือนักเรียนคิดเลขถูกแล้ว พร้อมกับเสนอว่าหากอยากให้มีคำตอบตรงตามที่คุณครูเฉลยนั้นจะต้องเปลี่ยนโจทย์ใหม่เป็นขุนปลูกกระเพรา3ต้นปลูกพริก13ต้นขุนปลูกพริกมากกว่ากระเพรากี่ต้น จึงนำมาลบกันได้ และจากโจทย์นี้2ข้อนี้ FC ทุกๆท่านคิดว่าควรตอบอย่างไรเพราะเหตุใด อย่าลืมเขียนคอมเมนต์คำตอบกันลงมาด้วยนะคะโซเฟลาก็จะรอฟังอยู่แล้วก็รอดูนะคะว่าทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องขบขันกันอย่าซีเรียสมากนะคะยังไงก็ตามโซเฟลาก็ ล่ำลาด้วยโจทย์คณิตศาสตร์2ข้อนี้ด้วยนะคะฝากฝังทุกๆคนนะคะ ร่วมกันเขียนคำตอบนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะแสดงความคิดเห็นกันมารัวๆนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Twitter และข่าวสดออนไลน์ค่ะ วันนี้โซเวลาก็ขอฝากแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดข่าวสารแล้วก็ สิ่งดีๆจากช่องโซเฟียลาด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ